สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มารีวิวของที่สั่งจากลาซาด้าคือเก่านะครับ มื้อนี้ได้สั่งเต็นท์นะครับ ขนาด 3x3 นะครับ ราคาอยู่ที่ 957.96 บาท 958 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับ ตัวนี้ เต็นท์ตัวนี้นะครับ 3x3 นะครับ เดี๋ยวจะมาลองกางเบิ่งว่าเป็นอะไรนะครับ นี่สิ่งที่ได้มานะครับ แกะออกจากกล่องมาแล้ว จะได้ตัวนี้มาครับ แล้วก็ได้อันนี้มาแถมมาอีกหนึ่งอัน ผมบ่ฮู้ว่าเอามาหยัง <laughs> ไม่รู้ว่าเอามาทำไมนะตัวนี้ แต่ว่าหรือเอาไปใช้ดันบ่ครับ ผมก็ไม่แน่ใจตัวนี้ อันนี้เป็นผ้า ทำผ้ามาหน่อย อันนี้ผ้ายางที่ได้มานะครับ เดี๋ยวจะลองประกอบดูนะครับ ความแข็งแรงทนทานก็โอเคอยู่นะครับ ถือว่าได้อยู่นะครับ แล้วก็ไอ้ผ้ายางก็หนาอยู่นะครับ หนาอยู่ ไปเอาอันไขควงมาหน่อย เอามา นี่ไง มาใส่ขันน็อตนี่ไง ฮะ ไขควงอยู่ในตู้ละ อ่ะ ลองกางดูนะครับ เอ้า ตัวนี้ไม่ใช่อะ ใช่ไหม อ่ะ เออ เอากางขาออก กล้องมันอยู่ใช่ไหม ดูกล้องก่อน กล้องมันเห็นหมดอยู่ใช่ไหม ปรับให้มันเห็น เอา ได้อยู่นะ โอเค ดันขึ้น ยกขึ้น อ่ะ ดันขึ้น หรือตัวนี้เอาไว้ดันหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ ดันมันไหม ใช่ไหม อ่ะ เลื่อนขึ้นเลย เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น เออ เลื่อนขึ้น เห็นไหม <laughs> จะกางได้ไหม อ่ะ ดันขึ้นเลย ดันขึ้นเลย โอเค ดันขึ้นเลย โอเค น่าจะประมาณนี้ ตัวนี้เอาไว้อะไร เอาไว้ดันเหรอ หรือเอาไว้ใส่ เอาไว้ทำไม เอ้า ไม่มีไขควงแฉกเหรอ เอาให้ไขควงแฉก ควงแฉกมาอีกตัวหนึ่ง เพราะว่านัดก็ต้องใช้เหมือนกัน ใส่มุมนะครับ ใส่มุมก่อน โอ้ ใช่ไหม ใส่ไม่ได้ ไม่ใส่เนาะ ถ้าไม่ใส่แล้วมันจะขาดไหมล่ะตรงนี้ งง ไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่ใส่ อ่ะ เลื่อนไป เลื่อนไปก่อน โอ้ย โอเค ใส่มุม ฮะ ใส่มุม โอ้ มันมีที่ติดอยู่ ใส่เลยนะ ดึงได้ไหม
จะขาด
ขาดใช่ไหม เดี๋ยว ใจเย็นก่อน เลื่อนเข้าก่อนก็ได้ เดี๋ยว อย่าเพิ่งติด อย่าเพิ่งติดลูก เลื่อนเข้าก่อน ยกขึ้นนิดนึงก่อน อ่ะ ยกขึ้นนิดนึงก่อน อย่าเพิ่งใส่สุด โอเค เอายกออกก่อนก็ได้ ยกออก เอาได้ไหมเนี่ย โอ้โห ตึงมาก ยังไงถึงจะใส่ได้ ทีนี้ ก็บ่ได้ครับ ทำยังไงถึงจะใส่ได้ มันก็ต้องลดไอ้อันนี้เข้าไปใช่ไหม เอา ทำยังไงให้มันเข้าเมื่อกี้ เราต้องหุบมันเข้าไหม หุบยังไงฮะ ดึงลงใช่ไหม เออ เอากดตรงนั้นลงก่อน กดเข้า กดเข้า เออ โอเค ได้หมดแล้วใช่ไหม จัดมุมให้ดีๆ ฮะ เดี๋ยว จัดมุมนี้มันเข้าก่อน ให้มันอยู่มุมของมันเลยนะ แล้วก็ติดอันนั้นให้เรียบร้อยลูก แล้วก็ติดผ้าติดอะไรให้เรียบร้อย ผูกอันนี้ ผูกนี่
เอาขึ้นก่อน
ฮะ ผูกก่อน เดี๋ยวมันจะผูกไม่ได้ ผูกไอ้ทก ผูกทกเด้อ ไม่ผูกเงื่อนตายนะ ผูกไว้สำหรับแก้ด้วย ไม่ผูกเงื่อนตายนะ
เอาขึ้นได้ไหม
เนี่ย ฮะ ไม่รู้
ไม่ใช่ต้องเอานี้ไว้ตรงกลาง
ใช่ไหม มันจะได้ดันขึ้นเนาะ มันก็จะได้ดันขึ้นแบบนี้ใช่ไหม เออ ใช่นะ ก็ว่าอยู่
แกะ
แกะ ไม่ แกะฝั่งเดียว แกะฝั่งนั้นฝั่งเดียว โอ้ แกะฝั่งเดียว
ฝั่งเดียว
แกะฝั่งนี้ฝั่งเดียว อ่ะ แกะเลย เอ้า สูงแท้บาดเนี่ย เอามาทำนะ เอา พอ พอ ได้ละ ได้ละ เอา โอเค พอ ไปเลย อ่ะ พอละ พอละ อ่ะ ได้ไหมเนี่ย โอเค ได้ละ แต่ว่าผ้ายางหนาอยู่ แต่ว่าเชือกรัด เป็นตาขาดง่ายเนาะ เชือกรัดนี่ไหม เป็นตาขาดง่าย อ่ะ ดันขึ้นทีนี้ เป็นไรบ่ ตัวนี้ล่ะ ได้แล้ว โอ้ โอเคอยู่ แข็งแรงอยู่ เอาขาขึ้นทีนี้ อ่ะ ขึ้นเลย จับขึ้นเลย เอา ดึงขึ้นเฉยๆ นี่ไหม เออ นั่นแหละ โอเค จะมีล็อกของมันอยู่ ดึงขึ้นเลย มันจะมีล็อกของมันอยู่ โอเค ได้อยู่ แข็งแรงไหม ฮะ ได้อยู่นะเนาะ แข็งแรงอยู่ แล้วเวลาเก็บ เก็บยังไงเนี่ย
ก็เหมือนเดิม
ฮะ
ก็นี้เหรอ
ใช้ได้อยู่นะครับ 958 บาท โอเค สวยงาม แข็งแรงไหมก็ได้อยู่ ประสบความสำเร็จในการกาง <laughs> จะเก็บยังไงนะครับทีนี้ อ่ะ เก็บ กดเข้า เอาขาลง เอาข้างนี้ก่อน โอเค มาฝั่งนี้ ผมจะไม่ถอดนะครับ จะลองดูว่าจะเก็บได้ไหม เอ๊ะ กดเข้าเลย โอเค โอเค รูดลง ยกเข้า ยกเข้า ยกขาเข้า เออ ยกขาเข้าใน ได้ไหม ได้ไหม ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค โอเค เรียบร้อยครับ โอเค เก็บได้แล้ว คุ้มค่านะครับ น่าซื้อครับ ราคานี้ หนักนิดนึง เยี่ยมครับ ถือว่า คุ้มค่า คุ้มราคานะครับ ตัวนี้เต็นท์นะครับ ขนาด 3 คูณ 3 3 คูณ 3 เมตรนะครับ 3 เมตรคูณ 3 เมตรนะครับ ยังสูงได้อีกนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เพิ่งขึ้นแค่ล็อกแรกของที่ล็อกนะครับ มันขึ้นมาอีกประมาณ น่าจะประมาณสัก 30 เซนถึง 50 เซนนะครับ น่าจะได้ประมาณนั้น น่าจะสูงกว่านี้อยู่นะครับ โอเคครับ